พ่อเดี๋ยวเขาจะมา พ่อ แล้วตัวพ่อไปไหนเล่าหนูบอกแล้วไงว่าอยากถอดหัวเล่น
เอ้ยพ่อไม่ได้ถอดหัวเล่นคือพ่อกำลังเข้าห้องน้ำอยู่อ่ะแล้วลูกก็ตะโกนเรียกพ่อพ่อก็เลยรีบออกมาก่อนนี่ไงแต่พ่อยังถ่ายไม่เสร็จพ่อก็เลยให้ตัวของพ่อนั่งถ่ายในชักโครกต่อไปแล้วพ่อก็เอาหัวมาคุยกับลูกยังไง
พ่อแต่ว่านี่มันตอนเช้านะถ้าเกิดคนผ่านไปผ่านมาแถวบ้านเราแล้วเขาไม่เห็นพ่อถอดหัวแบบเนี้ยเขาก็รู้ว่าดีว่าพ่อเป็นผีอ่ะ
อ้ายแล้วจะให้ทำยังไงเล่าก็ลูกตะโกนเรียกพ่อนี่นา
พ่อก็ออกมาทั้งตัวดีกว่าอย่าออกมาแต่หัวแบบนี้
อ้ายจ้าจ้าจ้าลูกต่อไปพ่อจะออกมาทั้งตัวแล้วกัน
เนี่ยช่วงเนี้ยดูพ่อแปลกๆนะทำไมพ่อชอบถอดหัวเดี๋ยวบางทีก็นอนนอนอยู่ขาก็หลุดบางทีแขนก็หลุดบางทีก็ไอ้นั่นหลุดไอ้นี่หลุดทำไมเนื้อส่วนร่างกายของพ่อมันถึงได้หลุดบ่อยขนาดนั้นน่ะ
<coughs> เออพ่อเองก็ไม่รู้เหมือนกันอะช่วงนี้มันดูหลุดง่ายๆแด่ไงก็ไม่รู้เหมือนกัน
แต่ว่าพ่อรีบไปเตรียมตัวนะเดี๋ยวแฟนหนูเขาจะมาแล้ว
เออพ่อไม่อยากคุยด้วยเลยว่ะพ่อยังไม่อยากให้ลูกสาวของพ่อแต่งงานเลยอะ
พ่อแต่คนเนี้ยหนูคบกันมานานแล้วนะ
แต่หนูก็ไม่เคยพาให้พ่อรู้จักนี่นา
ก็นี่ไงจะพามารู้จักนี่ไง
โอ้พามารู้จักตอนที่จะมาคุยเรื่องแต่งงานเนี่ยนะน่าจะพามาให้พ่อรู้จักตั้งแต่ก่อนที่คบกันใหม่
อะอะไรของพ่อเนี่ย
ๆเอางี้เล่ามาให้พ่อฟังก่อนแล้วกันไอ้วันแต่งงานของลูกอ่ะไอ้วันที่เขาขอแต่งงานอ่ะมันเป็นยังไง
วันนั้นมันแถวนี้วิวสวยมากเลยอ่ะแล้วตัวเองคิดยังไงเนี่ยมาชวนเขามาขับรถเล่นแถวเนี้ยฮะ
เออแต่งงานกันนะ
เออ เอ๊ะ
เออคือ แคโรคือฉันอยากจะขอเธอแต่งงานนะเธอแต่งงานกับฉันนะ
เออ จริงเหรอเอ๊ะ
อืมฉันอะ มาคิดดูแล้วเราก็คบกันตั้ง2-3 ปีแล้วอะแล้วฉันเองอะก็ <laughs> รักเธอมากๆเลยนะแล้วก็เห็นว่าเราสองคนก็เข้ากันได้ดีทุกๆเรื่องอะฉันไม่อยากจะต้องเสียเวลาไปมากกว่านี้แล้วฉันอยากจะสร้างครอบครัวกับเธอฉันอยากจะมีลูกด้วยกันฉันอยากจะตื่นมาในทุกๆวันแล้วเห็นหน้าเธอเป็นคนแรกแล้วก่อนจะนอนก็เห็นหน้าเธอเป็นคนสุดท้ายตอนฉันหลับฝันก็จะเห็นหน้าเธออยู่ในฝันของฉัน ฉันอยากมีเธอในทุกๆวินาทีในชีวิตของฉันแล้วอ่ะเพราะอย่างนั้นเธอแต่งงานกับฉันนะแคโร
อืมฉันจะแต่งงานกับนาย
ขอบใจมากนะให้งั้นนะเธอว่างเมื่อไหร่อะเธอบอกฉันเลยนะฉันจะเข้าไปคุยกับพ่อเธอก่อน
คุยกับพ่อฉันงั้นเหรอ
อืมก็เธอเคยเล่าให้ฉันฟังว่าเธอไม่มีแม่แต่เธอยังมีพ่อใช่ไหมก่อนที่ฉันจะแต่งงานกับเธอฉันก็ต้องเข้าไปคุยกับพ่อเธอก่อนดี
คือว่าจริงๆไม่ต้องคุยกับพ่อฉันก็ได้นะ
นี่ไม่ได้หรอกนะฉันไม่รู้หรอกว่าครอบครัวของเธอเป็นแบบไหนอ่ะแต่สำหรับฉันน่ะก่อนที่จะได้ลูกสาวเขาฉันต้องไปขอเขาก่อน
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันบอกอีกทีนะ
อืมได้เลย
ก็ตามนี่แหละพ่อเพราะอย่างนั้นน่ะเดี๋ยวพ่อต้องไปรีบเอาตัวมาใส่หัวเอาหัวมาใส่ตัวทำยังไงก็ได้ให้เหมือนคนให้มากที่สุดเดี๋ยวหนูจะออกไปรับเขาที่ปากซอยแล้วก็จะพาเขามายืนอยู่ที่หน้าบ้านแล้วพ่อก็ออกไปหาเขาแล้วคุยกับเขาดีๆด้วยล่ะ
เฮ้ย รู้แล้วนะไม่ต้องบอกพ่อหรอกพ่อแก่ขนาดนี้ละยังจะสอนพ่ออีก
ถ้าอย่างนั้นก็รีบๆด้วยค่ะหนูไปก่อนนะ
อืมเฮ้ยไอ้ลูกคนนี้อะไรเนี่ย
จะบ่นอะไรของแกนักหนาฮะ
เอาท่านยมทูตท่านมาหาข้าด้วยเนี่ย
เฮ้ยฉันมารับวิญญาณที่เพิ่งตายแถวๆเนี่ยฉันก็เลยแวะเข้ามาคุยเล่นกับแกสักหน่อยนึง
เฮ้ยดีเหมือนกันช่วงเนี้ยไอ้พวกผีกระหงกระหังมันหายไปไหนไม่รู้หมดไม่มีใครมาคุยเล่นด้วยเลย
เออแล้วว่าแต่วันนี้บ้านแกมีงานอะไรวะ
เฮ้ยลูกสาวมันจะพาผัวไม่ดูตัวน่ะ
อืมก็ดีดิรีบๆให้ลูกสาวแต่งงานแล้วแกจะได้ไปเกิดสักที
ฮะหมายความว่ายังไงอะท่านยมทูต
อ๋อ เอาฉันไม่ได้บอกแกอีกเหรอวะเนี่ย ฉันรู้มาตั้งหลายปีแล้วนะ เหตุผลที่แกยังไม่ได้ไปลงนรกหรือไม่ได้ไปขึ้นสวรรค์ไม่ได้ไปเกิดใหม่สักทีอ่ะ ฉันอ่ะไปสืบหามาแล้วว่าเหตุผลเป็นเพราะอะไร
เอ้านั่นเป็นเพราะอะไรอะทำไมฉันถึงได้มาใช้ชีวิตอยู่โลกมนุษย์แบบนี้
เพราะว่าแกก่อนจะตายยังเป็นห่วงลูกสาวแกมากๆ แกเคยบ่นไว้ว่าอยากอ่ะจะเห็นลูกสาวของแกแต่งงานก่อนที่จะตาย แต่แกดันมาตายก่อน จิตของแกมันก็เลยไปเกิดไม่ได้ ต้องรอให้ลูกสาวของแกแต่งงานแล้วเห็นภาพลูกสาวตัวเองแต่งงาน และแกก็ได้ไปเกิดสักทีแล้วเว้ย
อ๋องั้นก็แปลว่าถ้าลูกสาวของฉันยังไม่แต่งงานฉันก็จะไม่ได้ไปเกิดสักทีงั้นเหรอฉันก็ยังได้อยู่ที่นี่ต่อไปเรื่อยๆงั้นเหรอ
แกนี่มันคิดง่ายเนาะแกไม่รู้หรอกการที่ผีไร้วิญญาณแบบแกอาศัยอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆร่างกายของแกเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆเสื่อมลงเสื่อมลงเสื่อมไปเรื่อยๆจนสุดท้ายแกก็จะสลายกลายเป็นปุ๋ยผงไม่มีทางได้ไปเกิดอีกแล้วนะเว้ยถ้ารอถึงวันนั้นน่ะเพราะอย่างนั้นแกรีบๆจัดการเถอะนะ
อะไรกันมีแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย
พ่อคะ
สงสัยจะมาแล้วงั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะท่านยมทูต
เออเออเออรีบๆแล้วกันฉันจะไปรอแกที่นู่น
<coughs> มาแล้วจ้าลูกจ๋า
เอ่อ พ่อคะนี่คือแฟนของหนูนะคะเขาชื่อว่าเอ เอนี่พ่อเรานะพ่อเราชื่อว่าโจ
สวัสดีครับพ่อ
ฮะฉันเป็นพ่อแกตรงไหนฮะ
เออ
พ่อ
อืม <laughs> คือพ่อล้อเล่นนะลูกลูกเอไอ้ลูกชายของพ่อเรียกพ่อได้เต็มที่เลย
อ๋อ พ่อล้อเล่นนี่เองผมก็ตกใจหมดนะครับ
<laughs> พ่อล้อเล่นพ่อล้อเล่น <laughs> แล้วว่าแต่เห็นว่าขอลูกสาวของพ่อแต่งงานแล้วงั้นเหรอ
ใช่ครับแคโรเขาตกลงแต่งงานกับผมแล้วครับพ่อ
แล้วถามพ่อหรือยัง
เออ
พ่อ
<laughs> แต่ต่อให้มาถามพ่อก่อนพ่อก็อนุญาตอยู่ดีละลูก
อ๋อ ครับ
<laughs> แล้วว่าแต่พ่อแม่เป็นใครญาติพี่น้องเป็นใครญาติตระกูลมีอะไรบ้างมีรถกี่คันมีบ้านกี่หลังทำงานทำการอะไรเนี่ยได้เงินเดือนเท่าไหร่แล้วก็วางแผนชีวิตหลังเกษียณไว้ยังถ้ามีลูกพ่อเข้าไปจะดูแลลูกพ่อได้ไหมถ้าเกิดวันหน้ามีลูกเนี่ย
พ่อพ่อใจเย็นดิค่อยๆถามทีละคำถามก็ได้
เอาก็พ่อก็ต้องถามไว้ก่อนสิลูก
อ๋อคือว่าคุณพ่อไม่ต้องเป็นห่วงนะครับทุกอย่างที่พ่อพูดมาเมื่อกี้ผมวางแผนไว้หมดแล้วผมสัญญากับคุณพ่อได้เลยว่าผมจะไม่มีทางทำให้แคโรลำบากแน่นอนครับคุณพ่อ
คำพูดอ่ะพูดแล้วมันต้องทำได้จริงด้วยนะไอ้แค่พูดอย่างเดียวเนี่ยพ่อไม่ค่อยอยากจะเชื่อเท่าไหร่
พ่ออะไรของพ่อเนี่ยพอเลยหนูว่าเราไปกินข้าวกันดีกว่า
ถ้างั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปเตรียมรถรอแล้วกันนะครับคุณพ่อครับเดี๋ยวผมพาไปกินร้านอาหารอร่อยๆครับคุณพ่อ
อืมอืม
ถ้างั้นขอตัวก่อนนะครับ
นี่พ่อทำอะไรของพ่อเนี่ย พ่อตัวหายไปอีกแล้ว
อ่ะเอาเหรอ
โอ้ยรีบใส่ตัวเลยแล้วก็รีบตามมา